ต้องใส่ถุงมือสีฟ้าค่ะ เพราะว่าเห็ดนะคะ มันเหมือนไม้เลย สีส้มนะแจ็คนะ ใช่ไหมลูก
อือฮึ
มองดีๆนะคะ ตาไม่ดีมองไม่เห็นนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยตายละเนี่ยค่ะ โอ้ยตายละตายละ นี่เต็มเลย เก็บตรงนี้ก่อนนะคะมาเดินนี่ค่ะ สู้ เก็บไปเลยเดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้าน นี่ค่ะ ดอกสวยมาก นี่ค่ะ ไปดูค่ะดูตรงนี้ค่ะไม่ได้มาตรงนี้ค่ะไปบ้างคุณค่ะ นี่นี่เห็นบ่นี่ ตาบ่ดีบ่เห็นนะคะเด้อเด้อค่ะ นี่ค่ะ ดูตรงนี้ พี่น้อง ทุกคนนะคะเด้อ ค่ะสิค่ะ โอ้ตายแล้วเนี่ยค่ะ เป็นพุ่มๆเลย เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะ มันเยอะค่ะ ต้องรีบเก็บนะคะ เพราะว่าป่าอยู่ไกลมากค่ะ เก็บดูพี่น้องก็ดูหน่อย โอ๊ยตายแล้ว
เหยียบ
เหยียบไม่ใช่เหยียบ เราตาไม่ดีเราไม่ได้หรอก ต้องรีบเก็บนะคะ เพราะมันเยอะมาก ลูกโอ้ย เอาไปฟังเด้อค่ะ มือนั่นไปร่ำแข่งอยู่เวียงจันทน์ ผู้บ่าวตาย3,000เด็กน้อยตาย300รวมกันจัง40,000เอ้าตายกันแค่นั้นคือรวมกันได้40,000เอ้ามันรวมได้เนาะผู้ใดรวมได้ก็รวมเอาเองเด้อค่ะเด้อ เร็วๆๆๆ ดูดิดอกเบลอเลย อยากเห็นไหม ดอกเบลอเลยลูก ดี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 อู้ ตายแล้ว โอ้ย ตายของแม่ ตาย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  สวยสวยค่ะ สวยงามสวยเออ ดอกไม้เลย นี่ค่ะอุ้ยตายตายตายแล้วค่ะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะเก็บนะคะ นี่ทักคันเตเลนมันจะสวยเหมือนดอกไม้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวไปจับทำความสะอาดที่บ้านนะคะ โอ้ยสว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 ยค่ะ สวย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 น้องเกิด มาสวยอันนี้พวกนี้เน่าแล้วค่ะ เน่าค่ะ เน่าไหมคะ น้องเกิดมาสวยเพราะกินปลาแดก โอ้ย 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 โอ้ยค่ะ โอ้ยค่ะโอ้ยค่ะ โอ้ยค่ะโอ้ยค่ะโอ้ยค่ะ เต็มไปหมดเลยแจ็คดู ต้องมาช่วยแม่แล้วล่ะ นี่เห็ดเหลืองค่ะมาดูใกล้ๆลูกใกล้ๆใกล้ๆนี่ค่ะอยู่โอ้ยเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะไปบ้านกันนะคะ ได้เยอะเลย โอ้โห อุ้ย อุ้ยเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยสวยงามมาก เหลืองอร่าม เหมือนทองเลยสีสวยมาก โอ้ โหนี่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 อีกดอกนึงค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ สวยอย่างสวยเลย อย่างสวยเลยค่ะ นี่นี่นี่ดูแจ็คดูให้พี่น้องดูว่าเราได้เห็ดเยอะ วันนี้ ปุ๊บปุ๊บปิ๊ปิ๊โอ้ย อ่อนค่ะอ่อนค่ะ ดอกอย่างสวยเลย โอ้โห โคนมันไว้โคนมันไว้ อย่างสวยเลยค่ะ โอ้ยเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะ ใครเอาเห็ดหวานไว้เนี่ยใครเอาเห็ดมาหวานไว้คะ โอ้ตายแล้วเห็ดเหลืองใครมาหวานไว้คะ โอเคค่ะ โอ้ยแจ็คนู่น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  ดูสิลูกดูนะไปดูไปดูเห็นไหม เห็นไหมครับโอ้โหนี่อีกลูก โอ้โห สวยเอ่ยสวยงามอารามพิว โอ้ยอย่างสวยเลยค่ะอุ้ยเกือบแก่เนาะ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ค่ะ นี่มาดูอีกมาดูอีก มาดูอีก โอ้ ย ไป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  ไปบ้านกัน นะคะนะคะ โอ้ไปบ้านกัน วันนี้ได้กินหลายเวลาเลย โอเคค่ะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆโอ้เต็มเลยลูกโอ้เต็มเลยลูกเต็มเลยโอ้ my god ไม่นะ ไม่นี่ค่ะ เห็ดนี้เห็ดนี้ everywhere everywhere ดูดูถ่ายรูปถ่ายพี่น้องก็ดู โอ้ยอันนี้ต้นไม้มันบังไว้ ต้นไม้บังค่ะ ต้นไม้ ไอ้กิ่งไม้ทับ
นี่น้องกบ กบตัวน้อย เอาหายแล้ว หายไปแล้วอ่ะ
อุ้ยเต็มไปหมดเลยค่ะดูสิคะ วันนี้มาเก็บเห็ดนะคะดูสิคะโอ้โห เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้โหดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิคะ นี่ค่ะถ่ายให้ดูก่อนเนาะถ่ายให้ดูก่อนโอ้โห นี่ป่านี่เนาะ ครับ
แม่รู้จักผู้ถ่ายดิ
เออ เอาเลยลูกเหรอนี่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 โอ้โห เต็มไปหมดเลยโอ้โห โอ้โหยาวไปนู่นยาวไปนู่นยาวไปเลยครับยาวไปเลยนี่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 เดินต้องระวังนะคะทั้งนั้นเลยเห็ดดูลูกชายเก็บสิคะ ลูกชายของฉันสวัสดีลูกโอ้โหนี่ลูกชายก็เก่งมากเลยได้เต็มจะเต็มตะกร้าอยู่แล้ว อย่าเอาโคนมันไปนะลูกค่อยๆเก็บดูดิคะ นี่ค่ะลูกชายเก็บ เก็บเลยลูก เห็ดทั้งนั้นนั่นน่ะดำๆ <laughs> เอ้ย ให้บ่ได้เด้อให้ดู นี่นะคะคุณแม่ก็มาเป็นเพื่อนแล้วก็คุณสามีค่ะคุณหม่าม้าหม่าม้าเฮ้ยเสียทีน้อง โอ้เกิดมาแม่
<laughs>
ไปเก็บกันสองคนนะคะแล้วก็แจ็คด้วยวันนี้สองคนกับแจ็ค นี่แหละค่ะทั้งหมดนะวันนี้นะคะ
อืมนี่ด้วย เสร็จแล้ว
ทั้งหมดเนี่ยค่ะคุณแม่ก็ช่วยทำความสะอาดนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวจะทำความสะอาดค่ะยังไงขอ ติดตามเจี๊ยบสวีเดนกินเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย